สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูฝ้ายจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมปลูกต้นแคคตัสกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ด้วยกระดาษ สีผสมอาหาร กระดาษสี กาว น้ำเปล่า กระดาษ เอ สี่ ดินสอ กรรไกร แล้วก็แผ่นบับเบิ้ลค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะผสมสีกันก่อนค่ะ โดยครูฝ้ายนะคะ เตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนผสมนะคะก็จะมีกาว น้ำ แล้วก็สีผสมอาหารสีเขียวค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้แผ่นบับเบิ้ลค่ะ วันนี้ครูฝ้ายเนี่ยนำแผ่นบับเบิ้ลเนี่ยมาติดลงบนถ้วยพลาสติกแบบนี้ แต่ว่าบ้านใครไม่มีบับเบิ้ลนะคะ เด็กๆสามารถนำของเล่นหรือวัสดุอื่นๆเนี่ยมาพิมพ์ภาพก็ได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาพิมพ์ภาพพร้อมกันเลยนะคะ โดยให้เด็กๆนะคะ ใช้ด้านที่เป็นบับเบิ้ลนะคะ จุ่มลงบนสีค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาพิมพ์ภาพลงบนกระดาษได้เลยค่ะ พิมพ์ให้ทั่วเลยนะคะ เด็กๆ กดลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วค่ะเด็กๆ แล้วก็เด็กๆนะคะ ไปตากให้แห้ง ไปเลยค่ะ เมื่อกระดาษของเด็กๆแห้งแล้ว ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลย ปิ้ง นี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ตัดเป็นลักษณะแบบนี้จำนวนหกแผ่นนะคะ เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆนะคะ พับครึ่งกระดาษโดยให้สีอยู่ด้านในนะคะ พับครึ่งได้เลยค่ะ ให้ครบทุกแผ่นนะคะ หลังจากนั้นเราจะทากาวค่ะ ที่ด้านหลังของกระดาษสีขาวแบบนี้นะคะ จุ่มกาวแล้วก็ทาได้เลยค่ะ แล้วก็นำอีกแผ่นหนึ่งมาประกบค่ะ แบบนี้นะคะ นี่จะได้ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยทากาวด้านหลังแล้วก็ประกบไปเรื่อยๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เมื่อถึงแผ่นสุดท้ายนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ทากาวเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ประกบทั้งสองด้านชนกันนะคะ แล้วก็กางออกค่ะ ดูสิคะว่าจะเป็นต้นคแคคตัสหรือเปล่า นี่เลย นี่เลยค่ะเด็กๆ ต้นแคคตัสของครูฝ้าย เดี๋ยวเราไปรอให้แห้งกันก่อนนะคะ ระหว่างที่รอให้กาวแห้งนะคะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งถ้วยกันค่ะ ให้เด็กๆนะคะนำกระดาษสีนะคะ มาแปะลงบนถ้วยค่ะ เราจะทากาวให้เต็มถ้วยเลยนะคะ ทาลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็นำกระดาษสีนะคะ นำมาตกแต่งให้สวยงามเลยนะคะเด็กๆ แปะลงไปได้เลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราตกแต่งถ้วยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำต้นแคคตัสที่แห้งแล้วเนี่ย มาใส่กระถางได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ทากาวที่ด้านล่างของต้นแคคตัสค่ะ นี่เลยค่ะ ทาลงไปให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะนำต้นแคคตัสเนี่ยไปวางบนถ้วยกระดาษค่ะ นี่เลย ขั้นตอนนี้นะคะอาจจะต้องใช้เวลาให้กาวแห้งนิดนึงค่ะ นี่จัดให้สวยงามเลยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่ต้นแคคตัสของเราแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งต้นแคคตัสกันค่ะ ครูฝ้ายจะนำกระดาษนะคะ ขยำเป็นแผ่นเล็กๆนะคะ ให้เหมือนกับหินสีค่ะ จากนั้นนำมาจุ่มกาว แบบนี้นะคะ แล้วก็มาวางเรียง ตกแต่งได้เลยค่ะ ให้สวยงามนะคะ นี่เลยค่ะ ต้นไม้ของเราก็จะสวยงามยิ่งขึ้นมากเลยค่ะ กดลงไปด้วยนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ต้นแคคตัสของครูฝ้าย กิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆจะได้จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ค่ะ แถมยังได้ทักษะในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็ก และก็กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ สำหรับวันนี้ครูฝ้ายต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กิจกรรมหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ